Focus นะฮะก่อนที่จะเจอคุณวิภาพรบอกอย่างนี้นะเพราะว่าเราจะมีเครื่องมือที่เรียกว่าเนี่ย C-site Focus นะฮะแอปพลิเคชัน C-site
ค่ะ
ทั้ง iOS แล้วก็ Android คุณผู้ชมสามารถเข้าไปโหลดใช้ได้ฟรี นี่มันจะมีประโยชน์ยังไง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะแจ้งข่าวว่าตัวเองนะต้องการเตียงเช่นอย่างนี้นะต้องการเตียงต้องการให้คนไปรับฮะปักหมุดได้เลย
เปิดรับบริจาคหรืออยากจะบริจาค
ครับ อย่างนี้ทำได้หมดเลย เพราะว่าเราก็เปิดพื้นที่ให้ด้วยฮะอย่างรายการร้องทุกข์ลงป้ายนี้
ค่ะ
แล้วก็สถานีประชาชนด้วยฮะใครติดขัดยังไงเนี่ยแจ้งมาได้ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ C-site Focus พิกัดข่าวนะกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์เนี่ยนะบอกว่าเช้านี้เนี่ยคือว่าเราต้องชวนผู้ชมฮะร่วมกันส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับเนี่ยว่าคนด่านหน้าในการสู้ภัยกับโควิดครับเราลอกนี้กันสักหน่อยนะฮะคุณวิภาพรฮะ
มีคนปักหมุดมาเยอะเลยค่ะ คุณธีรเดชคุณวริษากำลังใจที่จะส่งให้พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ และดิฉันบอกเลยว่ามีรูปแบบน่ารักน่ารักเยอะเลย บางคนเนี่ยเขียนโปสการ์ดนะ ติดให้กับห่อข้าวที่เป็นห่อใบตองด้วยนะคะ
อ๋อ
วันนี้ดิฉันว่าคุณธีรเดชคุณต้องจดแล้วล่ะเพราะว่าหลายข้อความที่เขาปักหมุดส่งกำลังใจเนี่ยคุณเอาไปใช้
ครับ <laughs> อ๋อ
เขียนขอบคุณคนที่ทำกับข้าวให้คุณกินทุกวันได้นะคะ
ครับ อื
เดี๋ยวตามกันต่อค่ะ
ม อ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้ค่ะเริ่มต้นกับการส่งกิจกรรม แล้วก็ส่งภาพให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะนักข่าวพลเมืองปักหมุดรายงานเรื่องนี้มาจากหลายพื้นที่นะคะ รายงานกันเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะ จุดแรกขึ้นเหนือกันก่อน ไปดูที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม ที่เชียงใหม่ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วเยอะด้วย จนวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์พี่ๆอสม.ก็ยังไม่หยุดไม่มีวันหยุดเลยนะคะทำงานกันอย่างหนักในการที่จะรับมือการระบาดโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทีนี้เพื่อเป็นการส่งกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจจากคนแนวหลังนะคะ ทางมูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุเขาจับมือกับผู้สูงอายุในพื้นที่ จับมือกับอาสาสมัครในชุมชนที่เชียงใหม่ค่ะ เขาชวนกันเขียนข้อความแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมง่ายๆ แต่เปี่ยมล้นด้วยกำลังใจนะคะ เขียนข้อความส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะพี่ๆ คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่โรงพยาบาลสนามในจังหวัดเชียงใหม่ ส่งกำลังใจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปดูกันที่ภูเก็ตกันบ้างนะคะ ภูเก็ตก็ยังเป็นจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายวันอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีการเปิดโรงพยาบาลสนาม แล้วก็มีการจัดกำลังบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปดูแลรักษานะคะ แม้ว่าตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นรายวัน แต่ก็ยังมีช่วงเวลาที่ให้เจ้าหน้าที่ที่ภูเก็ตได้ผ่อนคลายกันบ้างค่ะ ล่าสุดแฟนเพจ Facebook โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเขาแชร์ภาพ แล้วก็ข้อความน่ารักน่ารักนะคะ เป็นภาพความใส่ใจของคนที่นำอาหารนำสิ่งของไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามมอ.ภูเก็ตค่ะ ลองชมภาพนี้นะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ เป็นห่อข้าวน่ารักน่ารักนะคะ พร้อมด้วยโปสการ์ดที่ส่งไปให้คุณหมอคุณพยาบาล คือดิฉันอ่านข้อความ บางอันเขาเขียนบอกใส่หน้ากากอะไรถึงป้องกันหัวใจไม่ให้ติดส่วนอันนี้ค่ะเขาบอกเจอไวรัสคงเป็นไข้ เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ นี่เป็นข้อความที่เป็นโปสการ์ดเล็ก ๆนะคะ ส่งไปให้คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำงานเป็นด่านหน้า ที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เรียกว่าพอได้อ่านแบบนี้นอกเหนือจาก จะอิ่มท้องจากอาหารข้างในก็อิ่มใจจากข้อความต่างๆ ที่เขียนบนโปสการ์ดด้วยนะคะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็เป็นบรรยากาศผ่อนคลาย สบายๆ เพื่อที่จะช่วยลดความเครียดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆ คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสนามที่นั่นด้วยค่ะ จากภูเก็ตค่ะ ขยับมายังอยู่ในภาคใต้นะคะ แต่ไปกันที่พังงากันบ้างค่ะ ที่พังงานั้นเพิ่งจะเปิดโรงพยาบาลสนามไปนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เอง โดยมีการรับผู้ป่วยชุดแรกเข้าไปที่โรงพยาบาลสนามแล้ว 4 คนด้วยกันค่ะ ทั้ง 4 คนเป็นผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือบางคนมีอาการเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลสนาม การดูแลของโรงพยาบาลสนามที่พังงาเขาจะมีคุณหมอคุณพยาบาลติดตามอาการ แต่เป็นการติดตามผ่านภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วก็มีการติดต่อกับคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม ผ่านทางเครื่องขยายเสียง แล้วก็ระบบโทรทัศน์นะคะ ภายในเนี่ยมีทีวีให้ดูด้วยค่ะ พร้อมกับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีอาหารกล่องผลไม้แล้วก็ขนมครบทั้ง 3 มื้อค่ะ ดูบรรยากาศด้านในของโรงพยาบาลแล้วก็มาดูบรรยากาศด้านนอกกันหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพช่วงเวลาที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลตะกั่วป่านำตัวผู้ป่วยโควิด -19 ที่เพิ่งจะย้ายออกจากโรงพยาบาลหลักมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสนามค่ะ ระหว่างที่ไปรับคนขับรถทีมพยาบาลที่มาส่งก็ต้องสวมชุดใส่ป้องกันตัวนะคะ ส่วนผู้ป่วยค่ะมาถึงก็ต้องผ่านการซักประวัติ รับฟังคำแนะนำในการใช้ชีวิตในโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ผ่านการประเมินสุขภาพจิต จากนั้นจะได้รับอุปกรณ์เครื่องใช้เข้าไปใช้ชีวิตในห้องแบบแยกเดี่ยวเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นภาพแบบนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาติดตามกันผ่านกล้องวงจรปิดนะคะ ภายในห้องแยกเดี่ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผนังกั้นแบบมิดชิดภายในอาคารด้วย สำหรับทางจังหวัดพังงาค่ะ มีการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามไว้ล่วงหน้าเพื่อรับรองผู้ป่วยก่อนจะส่งตัวไปกักตัวต่อที่บ้าน ซึ่งก็มั่นใจว่าเพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยในจังหวัดค่ะ
ทุกคน ถ้าเป็นไปได้ ท่านควรจะทำกิจกรรมอะไรภายในครอบครัวท่าน การออกไปข้างนอกไม่ว่าออกไปอย่างไรถือเป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับเพราะนี่ถือเป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นก็เรียกร้องให้ทุก ทุกหน่วยงาน ทุกภาคเอกชนที่ประกอบธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก ไม่ว่ากรณีใด ท่านจะต้องมีมาตรการที่ดีในการดูแลเรื่อง DMHTT
สำหรับผู้ป่วยที่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสนามที่พังงานะคะ ตามรายละเอียดเขาบอกว่าจะต้องเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ หรือถ้ามีอาการก็ต้องเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยเสี่ยง แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วเป็นปกตินะคะ ส่วนถ้าเป็นกลุ่มที่มีอาการแบบนี้ต้องผ่านการรักษาที่โรงพยาบาลหลักราวๆสัก 3-5 วันจนอาการดีขึ้น กลุ่มนี้พออาการดีขึ้นถึงจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสนามกันต่อค่ะ